พูดได้ละกด stream ละ
เศร้า
ใจ
เออแล้วแบบลำยองไปไหนไม่เล่นเหรอ
เดี๋ยวเขาเขาคงมาหรือมั้ง
บูบี้เขาอะ
อืม
เออเนี่ยบูลลี่
บูบี้
บูลลี่ชื่อเขา
เออใครไปตั้งชื่อลำยองอ่ะ
แย่ ไม่รู้ใครอ่ะ
เออ
แย่ไปบูลลี่เขาอ่ะ
นี่วันเฉลิมเองแม่นี่วันเฉลิมเองแม่
ใครใครตั้ง
สเกลสเกลสเกล
เบลก็เป็นขวดยาดอง
อืม
เบิร์เป็นอะไรดี
เฮ้ย
เป็นเยแล
ไม่รู้
เป็นแม่ลำยอง
เจอความศรีวิไลแล้ว เจอความศรีวิไลแล้ว เย่
กรุงศรีวิไลเหรอ
ใช่เจอกรุงศรีวิไลแล้ว โอ้โหทำไมทำไมบ้าน พื้นที่บ้านเบิร์ดนี่แบบ น่าบึ้มมากเลย
ทำไม
ทำไมต้องบ้านบึ้มอ่ะทำไมต้องทำ
เออจริงจริง
ทำไมเราต้องทำร้ายบ้านเพื่อนบ้านกัน
มันดูมันดูอลังอลังเกินเหตุ
โอ้ยสมโอ
หน้าบึ้ม
พลังเหรอ
้ย
ดูเล็กมากเลยอะ
มีมีปลูกปุงปลูกป่าด้วย
เอาแล้ว
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว เออเออ เออเขาเขาสู้กับซอมบี้เออป้ามาอีกตัวเนี่ย เออ
ช่วยด้วยเดี๋ยวพาไปหา
ไม่ช่วย ดีกว่าดู
เมื่อวานน็อกตั้งแต่สาม ทุ่มโอ้โห เฉิน มีอะไรกินบ้างอะ
อ่าตอนนี้ยังไม่มี ผมเพิ่งกลับมาไอ้นี่เองยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำไมต้องใส่ชุดหนังอะคิดว่าเท่เหรอ
ใครใครใส่ชุดหนัง
ขอหนังได้ปะ
เออ เออป้าป้าป้าอ่ามีชุดหนัง
มีมีมี มี
มีชุดหนังอยู่ในนั้นอ่ะเอาไปดิ
เออ
มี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 
มีชุดหนังอยู่ในกล่องอ่ะ
อืม สวัสดีคนที่เข้ามานะคะสวัสดีค่ะ
อุ้ยจะตายละ
เนี่ย เนี่ยหมวกสีฟ้าล่างเนี่ย
อืม
แล้วก็หนังหนังเอาไปคราฟเล่นนะถ้าอยากคราฟอ่ะ อ่าเดี๋ยวย่างเนื้อก่อน
โอเคครับ เลิศเลิศเลิศเราไปครับชุดเกราะนะคะ ไม่งอดได้ไง
หิวเปล่า
ผลปาล์มหนึ่งหนึ่งตันเฮ้ย งานทำงานหนักมากเลยอะ
เดี๋ยวทำไมฟ้ามันผ่าแปลกๆป้าป้ามาอยู่อะไรใกล้หมา <laughs> เดี๋ยวฟ้าผ่า เฮ้ย
ขนปาล์มโอ้โห หน้านี้เป็นหน้าปาล์มเหรอ แต่ก่อนแต่ก่อนทุเรียน อืม
เดี๋ยวต่อไปก็เข้าชช่วงสู่แบบหน้ามังคุด
อืมใช่ไหม
แล้วก็เงาะ
อืม
ใช่
แต่แอดมินอะน่าขโมยเงิน
น่ะป้าในเตาอ่ะไปเอาดิ ในเตาอ่ะในเตาเตาล่างอ่ะเอาไปดิ
เตาล่างมีอะไร
ออกมาออกมาออกมา เดี๋ยวเอาอะไรให้
เอาเลย
ของกินของกิน
ขอขอขอ
เอาไปแล้วนะโยนให้แล้ว เป็นมันฝรั่ง
อะไรอะ
ผมไม่เกี่ยวนะ
เอ้า
กินเลย
ทำไมขำอ่ะ
นี่ไงเนื้อเนื้ออยู่เตาล่างอ่ะเอาไปดิ
เฮ้ยเขาให้เขากินแครอทไปก่อนแครอทเอ้ยไม่ใช่แครอทอีกไอ้
อ่าป้าป้านอนนอนนอน
มันฝรั่ง โยนทิ้งไว้อยู่อะ
นอนนอนแล้ว นอนเร็วนอนเร็ว
กินมันฝรั่งด้วย
นอนก่อนแล้ว
ผมผู้สาวไปให้
กินแล้วจ้า
เขาโยนทิ้งอ่ะ
ไม่เชื่อ มันฝรั่งพิษ อร่อยไหม
ทำไมต้องทำร้ายกันน่ะจิตใจทำด้วยอะไร
เนี่ยป้าเตาล่างอ่ะเตาล่างไปเอาดิมีเนื้ออยู่อ่ะ
จิตใจทำด้วยอะไรเหตุใดขโมยของกัน
เตาล่างมีเนื้ออยู่ไปเอาดิ
ไม่รู้
เอาทำไมเตียงหายไปอันหนึ่งอะ
แล้วป้าทำอะไร อืมเอ้า โอ้ย ปวดหัวเลย
เอา
อะไร
ไปไหน เออเดี๋ยวต้องไปคราฟของ เฮ้เธอจ้าเธอ ยิ่งรู้จักเธอยิ่งเลอยิ่งไร วันนี้ไม่ขอเป็นแฟนจะขอสแตนบายรอ
อ้าวแล้วเตียงเตียงมาเข้ามาโตโตผมสองอันได้ไงเนี่ย อืม
ยืมโต๊ะคราฟก่อน อืมต้องคราฟชิ้นไม้ก่อนใช่ไหม
ฮะ
ไม้สติ๊กไง
ครับเลย อ๋อโอเคโอเค
แมวเนื้อแมว
ไว้
ใครอยากบวกก็มาบวกเด้อ
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนอ้างบาง
เอ่อถ้าอยากถ้าอยาก
เหรอ
ตีสักคนหนึ่งแถวเนี้ย
ฮะ
เริ่มเริ่มหมั่นไส้แล้ว
หมันไส้อะไรอ่ะสวัสดีคนที่เข้ามานะคะสวัสดีค่ะ หมันไส้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวต้องถามอีก
อุ้ยตกได้ปลาเป้ากินปลาปักเป้าเลยนะเนี่ย
สวัสดีคนที่เข้ามานะคะสวัสดีค่ะ
นี่กินโอ้ยเอาหาตั้งนาน
เล่นเกมของก๊อฟบอกก๊อฟเล่น
ป้าป้าลองกินปลาปัก
iPad ของเธอ ทำไมโดนบุกี้อ่ะ
ป้าป้าลองลองกินไอ้นี่ดิ
อะไรเหรอ
มีมีคนบุกี้มาเล่นของก๊อฟ
ของ
เออ
Minecraft กอปอ๋อเออลายเส้นมันไม่ใช่ลายเส้นนี่เออนั่นแหละลายเส้นมัน มันมันลงน่าจะลงมอดอะไรสักอย่างหรือเปล่ามันเลยแบบ
มันคือ resource pack จ้า
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะผิดกันเด้อ
เจอเพชร
โดนแกงอะช่วยด้วย
เจอเพชร
เราก็งงอยู่บางทีว่าเอ๊ะทำไมมันมันลายเส้นมันเปลี่ยนไป
ใช่ไหมมัน
ของนี่มันไอ้นี่ไง
มันดีมันดีมันดีกว่าต้นฉบับไง
ซื้อซื้อใน
มัน
ซื้อในเพย์สโตร์เท่าไหร่วะ
เพจสโตสองร้อยยี่สิบ
แอป
ห้า
App Store ไม่ใช่เหรอ ไอไอโอเอสอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอเพชรเจอเพชร
เออ
App Store ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ผิดผิดค่าย
เนี่ยแบบ <laughs> เพสโตสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะฮะ แต่แต่ใครที่ไม่รู้แต่เราซื้อมาสองร้อยยี่สิบเพราะว่าเรามีหก
เอาหนังสัตว์ไป ไปเอาหนังสัตว์
ฮะ
หนังสัตว์โยนไปให้แล้ว
ขอบขอบคุณครับ
จังจังหวะนี้สปอนเซอร์ Microsoft ต้องเข้าแล้วปะวะ
เออ
เนี่ยเออ ในทูมัน
โด
โปรโมท Minecraft
ของแท้ต้องชื่อเกม Minecraft เท่านั้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เปิดดูเลยว่าซื้อจริงไหม
ใครใครมันพิมพ์มา
จังหวะนี้สปอนเซอร์ต้องเข้า
ไอไอไอเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
อยากรู้ทำไมต้องเป็น Minecraft แล้วเป็น U ครับไม่ได้เลย
เป็นไอคราฟได้ไหม
เออ I ครับ มีครับ They ครับ We ครับ He ครับ She ครับ It
วอนยองคราฟ ลิซ่าคราฟ ไปขโมยเขามาส่วนใหญ่
ฮะ ว่าของเรามันของเรามันมันมันอันนั้นมันเกาะมาหรือเปล่า
เออนั่นดิ
ก่อน
โอ้โห creeper สี่ห้าตัว
บันไดสร้างยากจัง
มันน่าจะคราฟไม่ได้
โอ้วัวเข้าบ้าน
อะไรของเราฮะ
วัวมันเข้ามาอยู่อ่ะ
ยังไงบอก
ไหน
เมื่อกี้มันออกไปแล้วมันเข้ามันเนี่ยมันมองหน้าเนี่ย ไม่สร้างคอกให้เธอจ้า ไปเลย
น่าจะเป็นแค่เกาะมานะ
เนี่ย
ใช่ใช่เป็นเป็นแค่เกาะเป็นแค่เกาะ
เออมันไปแล้ว
ไม่ของเรามันเป็นเกาะมานะมันไม่ใช่อ่านนะ
ใช่ใช่เป็นแค่เกาะเป็นแค่เกาะ
ใคร ใครสร้างบ้านเนี่ยปีนบ้าน
<laughs> ฮะอ๋อเราเอง
เป็นแค่เกาะ
จะมาต่อเติมนิดนึงนะ
ไม่ทำอควาเรียมใต้น้ำอ่ะ
ทำแล้วแต่ว่าน้ำมันเข้า
อ่ะ ก็หากระจกมาแปะเลย
อย่า
อืมแบบต้องคือถ้าจะทำต้องดูดน้ำออกให้หมดก่อนอะ
อืม
ไม่ <laughs> ต้องต้องไม่มีเริ่มเริ่มจากไม่มีน้ำเลยแหละ